จากปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชนที่มากมายนั้น ทำให้เกิดปัญหาขยะในชุมชนตามมา ส่งผลกระทบต่อชุมชนทั้งทางตรง ทางอ้อม ส่งผลต่อสุขภาพคนในชุมชน และยังทำลายทัศนียภาพอีกด้วย
สาเหตุของปัญหาขยะในชุมชน หนึ่ง สาเหตุด้านพฤติกรรมของประชาชน ที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง เป็นสาเหตุที่พบบ่อยมาก ซึ่งจะเห็นได้จากการทิ้งขยะลงพื้นหรือแหล่งน้ำ สอง การผลิตหรือใช้สิ่งของมากเกินความจำเป็น เช่น การซื้อสินค้าโดยห่อแยก หรือใส่ถุงพลาสติกหลายถุง ทำให้มีขยะปริมาณมาก สาม การเก็บและนำขยะไปใช้ประโยชน์อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
ส่งผลทำให้เกิดการหมักของขยะ มีกลิ่นเหม็น ขยะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และเป็นที่อยู่อาศัยของพาหะนำโรคต่างๆ ส่งผลให้สุขภาพของคนในชุมชนป่วยง่ายและเกิดโรคต่างๆ ค่ะ
อืม เมื่อมีฝนตก มีการชะล้างลงคลอง เกิดน้ำเน่าเสีย ทำให้น้ำในคลองบางจุดไม่สามารถใช้น้ำในการบริโภคและอุปโภคได้ เออ แค่นั้นแหละ
เกิดการมีสารพิษปนเปื้อนในอากาศ จากการเผาขยะผิดวิธีของคนในชุมชน ควันจากการเผาขยะอาจลอยไปรบกวนเพื่อนบ้านทำให้เกิดความขัดแย้งในชุมชนได้
จากผลกระทบที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาสุขภาพ และค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะเพิ่มมากขึ้น
Three, two, one.
มีแนวทางการแก้ปัญหาง่าย ๆ คือ การลดขยะด้วยแนวคิด สาม อาร์ ลดปริมาณขยะให้น้อยลงด้วยการ Reduce Reuse และ Recycle
Reduce ลดการใช้ ลดการบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลง จะช่วยให้เราลดปริมาณขยะที่สร้างขึ้นได้ Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ การนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ ช่วยลดการเกิดขยะ และยังช่วยลดปริมาณการตัดต้นไม้ได้เป็นจำนวนมาก Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ คัดแยกขยะมูลฝอยแต่ละประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หมุนเวียนกลับเข้าสู่กระบวนการผลิตของแต่ละประเภทได้
หากเราทุกคนสามารถทำได้ครบทั้ง สาม ประการ ก็จะสามารถลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ลดการสร้างมลพิษแก่โลก และยังนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า แทนที่จะถูกทิ้งและนำไปกำจัด และช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย